สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนา ส่งเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการ
ปัจจุบันพระสงฆ์ในเขตกรุงเทพมหานครมีความเสี่ยงต่อภาวะน้ำหนักเกิน ภาวะไขมันในเลือดสูง ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จึงมีแผนการในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ แต่จะเป็นยังไงนั้นตามมิ้นมาเลยค่ะ
สถานพยาบาล ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะมิ้นอยากทราบว่าผลงานชิ้นนี้อะค่ะ มีเป้าหมายอะไรคะ
ค่ะ ก็เริ่มต้นจากงานนี้เป็นเฟสที่2นะคะ เฟสแรกเนี่ยเราเก็บปัญหาภาวะสุขภาพของพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ก็จะมีภาวะสุขภาพทางด้านอ้วนนะคะ ไขมันเกิน แล้วก็ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนี่เยอะ
ค่ะ
เราก็เลยรวมตัวกันระหว่างองค์กรพยาบาลนะคะ แล้วก็ภาควิชาโภชนะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการผลิตสื่อนะคะ ผลิตสื่อเสร็จเป็นสื่อที่เฉพาะที่เราจะให้ความรู้แก่พระสงฆ์ฆราวาสนะคะ แล้วก็ นำสื่อนี้ไปกระจายเผยแพร่ทั่วทุกภูมิภาค
ค่ะ ก็คือไม่ใช่แค่พระสงฆ์ใช่ไหมคะแต่ว่า
ใช่ฆราวาส
ฆราวาสด้วย
เนื่องจากว่าพระสงฆ์เราเนี่ยบิณฑบาตถูกไหมคะผู้ที่
ใช่ค่ะ
มารับบิณฑบาตจากฆราวาส ฆราวาสคือผู้ที่เตรียมอาหารเพื่อที่จะใช้ในการใส่บาตรนะคะเพราะฉะนั้นผู้เตรียมอาหารใส่บาตรเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญในการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ควรจะต้อง คือเหมือนควรจะต้องรู้พวก
ใช
ค่าโภชนาการ
่ ใช่
ในการเตรียมอาหารให้กับพระสงฆ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ทีนี้พยาบาลเนี่ยเป็นบุคลากรที่ลงถึงพื้นที่ในทั่วทุกภูมิภาคในการที่จะช่วยปรับพฤติกรรมสุขภาพให้ความรู้ทำความเข้าใจนะคะกับประชาชนทั่วทุกภูมิภาค
ค่ะ
เราก็เลยใช้องค์กรพยาบาลเนี่ยค่ะเป็นตัวขับเคลื่อนสื่อต่างๆนะคะทำให้สื่อมีชีวิตไปทุกภูมิภาคเลยนะคะก็เลยเกิดเป็นผลลัพธ์อันนี้ขึ้นมา
อืม ส่วนอันนี้ก็คือ เป็นขั้นตอนใช่ไหมคะอาจารย์คะขั้นตอนคืออย่างแรกคือเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนในการผลิตสื่อนะคะเป็นการครีเอทีฟอันดับแรกคือการไปทำ
ใช่ค่ะ
เรียกว่า qualitative นะคะการศึกษาเชิงคุณภาพเจาะลึกว่าอาหารในแต่ละภาคเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ อ๋อ
เขาทำอาหารใส่บาตรประมาณไหน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในแต่ละภาคเนี่ยอาหารที่ถูกสุขลักษณะเป็นอย่างไรเราก็จะให้คำแนะนำในแต่ละภูมิภาค
ค่ะ
เช่นภาคเหนือนิยมข้าวเหนียว
ค่ะ
ภาคอีสานก็ข้าวเหนียวประมาณนี้แกงกะทิจะอยู่ที่ภาคใต้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ต้องมีการปรับ
แล้วเราต้องมีแบบว่า
ในแต่ละภาคด้วยค่ะ
จำกัดไหมคะว่าอันนี้ไม่ควรหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะก็จะออกมาเป็นเนี่ยนะคะ
เป็นนี่ใช่ไหมคะ
พระสงฆ์พินิจโภชนาปานะกายะและกิจกรรมเพื่อให้คล้องกับ ความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ด้วยนะคะไม่ให้ผิดวินัยสงฆ์ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะคะอาจารย์คะ
ผลลัพธ์ที่ได้ใช่ไหมคะในแต่ละภูมิภาคเมื่อไปลงใน4ภาคแล้วเนี่ยการปรับพฤติกรรมทั้งพระสงฆ์นะคะ แล้วก็ฆราวาสที่เตรียมอาหารใส่บาตรด้วยเนี่ยก็มีเรื่องของความเข้าใจในการที่จะเตรียมอาหารใส่บาตรในการเลือกรับประทานอาหารถูกต้องทางสถิติก็เรียกว่า
ค่ะ
significant ในทุกภาคส่วน
ค่ะ
นะคะ
ก็คือผลตอบรับคือออกมาดีขึ้น
ดีขึ้น
แล้วมี แบบภาวะ
ภาวะสุขภาพ
ไขมันเกินอะไรอย่างงี้ลดลงไหมคะ
อันนี้จะเป็นเฟสถัดไปค่ะเฟสนี้เราจะดูในแง่ของความเข้าใจในการเลือกรับประทานอาหารก่อนนะคะในเบื้องต้นซึ่งสื่อต่างๆที่ผลิตมาเนี่ยค่ะเราก็ไปลงเรียกว่าถอดบทเรียนกันอีกหนึ่งรอบเพื่อผลิตสื่อที่เหมาะกับแต่ละภาคซึ่งเพิ่งเสร็จเร็วๆนี้นะคะแล้วก็เอาไปลง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วเราจะมีการแจกเขาเป็นหนังสือหรือว่าเป็น
ค่ะ
เอกสารอะไรไหมคะอาจารย์
ทุกเอกสารทุกสื่อแล้วก็หนังสือนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Facebook สงฆ์ไทยไกลโลกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันดับต่อไปก็คือเนื่องจากได้ทุนของสสส.ด้วยนะคะก็จะ อัปโหลดแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สสส.แต่ตอนนี้ที่
ค่ะ
Facebook นะคะสงฆ์ไทยไกลโลกค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะคะการที่เราเข้าใจแล้วก็ คำนึงนะคะถึงคุณประโยชน์ของโภชนาการมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาลวัฒนธรรมองค์กร